เอ้ยโอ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 ยเฮ้ยคนหักเยอะเฮ้ยปูโรหิตนายนายเห็นฮันครบทุกตัวอย่างวะเนี่ยชิบหายละกดแรงลืมถามไปว่านายไู้ทักิลฮันยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ใกล้เรามีมีมีใจผมเหมือนกันแสดงว่าใกล้กันเฮ้ยแย่ทำไมอยู่คนเดียววะเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงนายเราเพ่งสมาธิโอ้ยใครมันมาแย่งตู้กูต่อต่อต่อเยอะ โคตรเร็วอ่ะมันเร็วมันเร็วได้ไข่มาวะโซโซครับโซโซครับผมอยู่บนบดังเขามันไม่ถูกต้องอุ้ยอุ้ยเฮ้ยไปไปวันนีคนจะแย่งดูตูดูเจอรอบแมปไม่เจอเครื่องปั่นไฟเลยฮัลโหล ไม่ได้ดีไม่ได้อะดีวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยมึงยิ้นายปั่นละเครื่องยังเนี่ยเจอเครื่องแล้วเจอเครื่องแล้วเจอเครื่องแล้วโอ้ไม่พึ่งเจอเครื่องกูโดนตีจะตายอยู่เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยกูเล่นใหม่ใจเย็นๆน้องพี่จู๊กอยู่จู๊กเลยครับจู๊กเลยครับจู๊กอยู่จู๊กอยู่พี่จู๊กอยู่พี่จู๊กอยู่ <c oughs> ปล่อยพี่ปล่อยพี่โอ้ยผมเห็นเอาอทางตาน้องโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ,อาวะยังรอดอยู่ยังนี้อยากรอดอยู่แล้วจะจะเล่นยังไงดีวะเนี่ยเมื่อกี้ลืมดูหน้าจ <c oughs> ้าเฮ้ยนายขอร้องแหละเอาให้ได้สักเครื่องให้ทลายคนที่ภูมิใจเถอะโอ้โหมันปิดปล่อยตายก่อนแล้วค่อยเล่นมันปิดกระจกด้วยเฮ้ย <c oughs> มันเอามันบิ๊นเกมแรกก็ไม่สวยแล้วกู <c oughs> <c oughs> ไม่ได้มาเล่นจริงๆว่ะ ไอ้คนป่าฮะคนป่าใช่หน่อยฮะโอ้คนป่าฮะคนป่ายืนปั่นชิวเลยขี่มูไม่ช่วยหน่อยโอ้ไม่มีใครมาเลยเอ้ยวิ่งอยู่จะเย็นที่สูจะเย็นนะสูอีสานใส่บอภาษาเหนือด้อเอาล้อภาษาเหนือแล้วเนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่ <Auf? S 1> คนอีสานไม่ใช่เลยอย่าบูลลี่คนอีสานไม่ใช่บูลลี่เหรอพี่สายอีสานไม่ได้อะเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะโอ้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ไหวแล้วว่ะตกใจหมูตกใจหนู เล่นคนป่าตงใจหมูป่าเลยเฮ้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 พวกมึงมาบ้าเลยโอ้โหแล้วสวยทำไมเสียงค่อยค้างมันได้ลงเนยวะเฮ้ยอย่าอย่าจะเกเียงตรงนี้เออเอาเยียบดิกือว่าคุณดูอยู่วลัคกูจะเล่นุณจะเข้าตู้ก่อนเลยนเยี้ยบเลย ไม่เป็นอะไรไมนมีคนแย่งทู้หนูไปแย่งที่ลงคอวะจะสั่นจอไม่ต้องใส่เอิมเล็กแล้วมันจะช่วยถัดไม่ได้อยู่อย่างไกลในแต่ละคนไม่คิ้จะปหมืนจริงหรอไม่เป็นไรหรอกไปแล้วตายก็ได้เราไม่รู้สึกกดแคดได้หรอก เรื่องแรกยังไม่เสร็จเลยครับยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยขี่ขี่ยามโแต่ช็อตดิไอ้โอ้โห้ม <c oughs> มันไม่ใช่ความผิดกูไปที่มเดิร์ช็นอะอ้าสวัสดีน้องลูกนะแวะมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปแลละไปไหนหรอไปหาพีไา <c oughs> ่ไปหาโคตรแย่วิ่งไปขี่วิ่งไปวิ่งไปอีก เร็วกว่านี้อีกช็อตบ่อยแท้เร็วกว่านี้แอนด์เมดกันขี่ลาไปหาคนป่าเลยเฮ้ยเฮ้ยเร็วคนป่ามันจุเก่งล่าไปหาวันผมนี่ขี่หมูนะครับเฮ้ยเอ้าเกิดอะไรขึ้นจะทับไม้แมงตีนนิดบล็อกมันไกลอ่ะโอ้โหไปเลยไม่ชินนิดบล็อกฮันเกมนี้เอ้าวะนายหล่อมเป็นคนป่า มาแล้วเอดูดูดูเอากูลงทำไมกูดาวเลยกูไม่กูไม่เห็นความิแบบว่าไม่เห็นเป็ดเที่ยวชัยชนะเกมนี้เลยวะกดพีทเนี่ยกูลงทงไปกูก็อยากรู้เหมือนกันว่าลงท่อไปเอ้ยมันช่วยได้ตัวปัดไปคนแรกก็ทอแล้ว <laughs> ดูดิดูดิดดดดอันนี้รอหมูเหรอรอหมูใช่ไหม <laughs> มาแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว <laughs> ะเอาเอาเร็วๆเราทำอะไรมาเนี่ย <laughs> <laughs> โดนโดนตึงๆเลย <laughs> <laughs> ได้ๆลักเล่นนะเจ้นีี นั่งเต้นหญิงออกเลยอ่ะไม่คุยด้วยแล้วเต้นแล้วเต้นหญิงคนออกเต้นหญิงออกทำอะไรกับตาสองกูเนี่ยรับไม่ได้มันตาสองชั้นเอาวิ่งสิเฮ้ยตอนนึงเมื่อกี้กินน้ำอยู่ได้หรอวะโอ้ยจังเกมมิ่งแบบสุดเออเฮ้ยวันนี้ยี่นีอยู่หูป่ารับดาเมจไอ้นายมันยัง เดี๋ยวเราหาหลุมให้วะเชื่อใจเชื่อใจหลุมน่าจะอยู่แถวเออเดินไปเดินไปเดินบนแมพกันเฮ้ยหมูตายเฮ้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 ยดายมันไม่ตีดายด้วยมันหยามี้อ่ะนัทอะพเกี้อเลยอะเออท่าี่จะตีไปเลยไม่อยากให้ใครได้คะแนนเยอะกว่าเราโว้ย ดูดิเกี๋ยวพูดไแล้วครับพูด่อกินกับตูดีแล้วเออผมด่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ด่าแปลกๆเกิดอะไรขึ้นวะจริงนายไปโหลดไอคอมมาเถอะข้าไอคอมเลยอย่าข้าเลยมือถือครับพี่ครับพี่ผมวิ่งไปแล้วปั่นมันไม่ปั่นเลยวิ่งหนีผีคนปั่นมันโดนแยกขึ้นทางตู้ทั้งเครื่องเนี่ยไม่มีที่จะไปเลยเฮ้ยฮันมันช่วยแน่เลยวะ เชื่อปะ่ะฮันมันแก้งไอ้คนป่าวะ่ะแม่งมันชิวอ่ะทำไมคนสุดท้ายไม่ใช่กูวะอ้าวเดีือผมคนเดียวเหรอมันอยู่คนเดียวตั้งนานแล้วได้เ้ย <c oughs> เอาเหรอ <c oughs> อดูดิมันโคตรรังแกอ่ะโอ้จบแล้วกดออกแม่งแล้วหมั่นไส้วะ่ะเออเอาเลยกดออกอ๋ <c oughs> เอเฮ้ยเฮ้ย,ยมันปล่อยมันปล่อยนาย โอ้ยโอ้สนใจดีจังรีพอร์ตรีพอร์ตเจคันแบบนี้ผมรับไม่ได้ครับได้ตัวทิพ์สองแต้มเลยรับไม่ได้ครับแต้มลบอยู่คนเดียวเนี่ยจริบ่งนะเดี๋ยวแป๊บนึ่งนะเดี๋ยวมาแป๊บนึงเคเคเค